ไป ขอ เปิ้นเป็นคนไม่ขอนะเพื่อให้จัดยังไงเกมแห่งครั้งหนึ่งเปิ้นก็ต้องพอศักยภาพของเขาก่อนว่าจังหวัดเขาย่างได้ก่อนปรากฏว่า ท่านร้องผู้ว่าประจนเนี่ยโม่ไปโม่มาเขาฮือ สวยเลยล่ะตอนนี้ปอดคอ เขาฮือ เขาเลยเขาเนี่ยมันจัดยังไงเกมปีนี้เห็นป่ะ
ครับ
แล้วก็จบดี ผู้ว่า คนเก่าเขาตีทัพหลวงเปิ้นย้ายไปอยู่พะเยา เออท่านร้องผู้ว่าประจนมาเสียบ ได้มาย่างยังไงเกม
เป็นผู้ว่าครับ
มันเป็นผู้ว่าเขาไปเดียวดิ
ครับ
พอร้องอัศจรรย์หรอ เอา เนี่ยเขาอยากจะย่างจะไงเกมของเขาครั้งนี้แล้วเขาหมูสามสิบปีเขาจะได้ยากกว่า ผมตายเขาเหี่ยวแล้ว อาจารย์เนี่ยตายเขาเหี่ยวเหมือนกัน
ครับ
ผู้ว่าก็ตายเขาเหี่ยวเหมือนกัน คือมันตายเขาเหี่ยวหมดแล้วนั่งอยู่นี่เหลือสักคนนะตายเขาเหี่ยวหมดแล้วคนเท่าน่ะ
ครับ ครับ
ดังนั้นเขาไม่ได้ยากแล้ว ก็เลยผมเลยอยากจะยากให้พี่น้องเมื่อผมยากแล้วผมต้องยากให้จะหายดังมาก่อนผมเป็นคนที่เกิดที่นี่อย่างแล้วก็อยากจะให้จะหายดัง
ครับ
ผมปิ๊กมาบ้านเกิดเพื่อมาสร้างวัดของคุณให้ดังและมันก็ดังแต่ กับนี่ไปเดียวเลยวัดของคุณมันสบายแล้วครับผมต้องไปยุ่งอย่างนักแล้ว เอาของเขาต้องมือพี่น้องจุดเมาเลย
ต้องเลยครับมีมาหลวงครับตบมือตบมือ
สุดยอดงดงาม โอ้ สุดยอด โอ้โหขบวนอลังการงานสร้างของแต้
อำเภอแม่ฟ้าหลวง
นี่นะอำเภอแม่ฟ้าหลวง แล้วเปิดบอกผมว่า เนี่ยอาจารย์ มึงว่าแม่นอนนะ ขอสักกิโลเลยว่า พี่น้องชนเผ่าเนี่ยมาแล้วก็ไป
อ๋อ
แล้วก็ขอสักกิโลได้ป่ะ
กิโล
เพราะว่าพี่น้องชนเผ่าใครมาเดิน
มาร่วม
ใครมาร่วม
อ๋อนี่คือพี่น้องชนเผ่า
พี่น้องชนเผ่า
ก็มีทั้งหมดเก้าชนเผ่าด้วยกัน
แม่เขายิ้มฟ้ออ่ะ
ครับ
แล้ววันที่
ที่ พอ
วันที่เขามีกีฬาแห่งชาติวันเปิดงานเขาได้ขอเพื่อ พี่น้องชนเผ่าทุกเผ่ามาแสดง
อ๋อครับ
ยิ่งใหญ่ขนาด
ในวันเปิด
ในวัน
เชียงรายนะครับ
อ่างดงามแต่เนาะ ทำเอาพอยอดยุบไปเนาะ
ต่อไปเป็นขบวนพญามังรายหลวงครับขบวนพญามังรายหลวงหรือพญามังรายมหาราชกษัตริย์ผู้สร้างเมืองเชียงรายครับ
จ้างมาแล้วจ้างมาตั้งหลังแล้วโอ้ คนจ้างคนมาก หัวใจแตะนี่ว่าจ้าง อ้าวตบ มือหน่อยตบมือหน่อย
ขบวนเกียรติยศนะครับ
โอ้งดงาม โอ้จ้างสง่างามขนาด
ช้างเผือกแก้วเข้าเมืองครับ
จ้างเผือก
มีกำลัง
จ้างชอบนะมีความสุขขนาดจ้างคน
อ่ามีความสุขครับ
อ่ายกหวงแล้วตบมือให้จ้างหน่อย เอ
ช้างเบิดตื่น
อจ้าง นครแห่งศิลปะนะ นครแห่งศิลปะ อ่าเทศบาลเมืองนครเชียงรายโอ้โหอลังการงานสร้างเนาะ
ร่วมกันครับอำเภอเมืองกับเทศบาล
ปอดโต้ ยังเคหาเทศบาลยังไงยังเคเนาะโอ้
มีสาวงาม
เอาแต่ว่า
มีสาวงามมาด้วยนะครับ
ปัตเตอร์สามงานด้วยนุ่มรอ ปัตเตอร์ เออตั้งประกวดกันได้นิดนึงว่ะ รางวัลเกียรติยศ โอ้ เอาอลังการงานสร้าง ปอนเต้าตะโมสังโฆ
แต่ขบวนต่อไปน่าจะชิดกันแล้วนะครับ
ครับ
เฉพาะขบวน อำเภอเมืองยังไม่หมดเลยครับอำเภอเมืองยังมาครับ
เฮ้ยยังมีอยู่กันอ๋ออำเภอเมืองยังมาอยู่กันดิอ๋อ โอ้โหงามได้งามว่าเนาะ อยากฟอดกันอยากฟอดเอาแต่อย่ามาฟอดหน้าได้ก็ หน้าท่าน คณะกรรมการท่านผู้ว่าแน่แน่แน่ อ่า
อ๋อของบูจามาแล้วครับ
ขอบคุณจ้า
ปับปับปับ
มาแล้วก็ ตึงตึงมาแล้ว
ขบวนอลังการแต่บ่ประกวดนะครับเป็นขบวนเกียรติยศมาได้
อ่าเกียรติยศ
วันนี้เขาประกวด
สุดยอดยาวยาวเลย
ยอดยาวครับ
ยาวขนาด
ขบวนยาวยิ่งใหญ่มาก
สมศักดิ์ศรีเนาะ
ครับ
สมศักดิ์ศรีจังไห้เขาแต่
ขบวนอำเภอเมืองเชียงรายร่วมกับ เทศบาลเทศบาลนครเชียงราย
ไม่เอาจังไห้เขาเปิดหัดนี่เนาะเปิดคึกเนาะเปิดโชคดีขนาด
กับพี่น้องนะ พี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับถือเป็นโอกาสอันดีที่ได้โชคดีมากครับที่ได้รับชมขบวนเกียรติยศ
โชคดีเลย โชคดีได้
ในริ้วขบวนศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยเพื่อสนับสนุนการแข่งขันกีฬาแห่งชาติเจียงไฮ้เกมครั้งที่ สี่สิบหก นี่คือขบวนเกียรติยศของอำเภอเมืองเชียงรายครับ
โอ้สุดยอดแต่
เอาเว้นหน่อยเว้นหน่อยเว้นหน่อย
ไปได้ไม่รู้มันได้
เว้นตังหน่อยเว้นตังหน่อย
ขบวนกองจนตัว เออบางๆหน่อยเลย
เอาเว้นน้อยเว้นน้อยขบวนใหญ่ขบวนใหญ่ครับ
อ่าเว้นเว้นตังค์ไปหน่อยเว้นตังค์ไปหน่อยลูก สุดยอด แหมสี่หัวตาเขาอ่ะ ตัวใจอยู่เพชรตัวใจอยู่เพชร
กับแมงสี่หูห้าตาเป็นสัตว์ในวรรณกรรมจากคัมภีร์ใบลานของล้านนานะครับจากนิทานมุขปาฐะที่เล่าสืบขานกันมาเกี่ยวข้องกับดอยเขาควายที่เชียงรายนะครับนี่คือสัญลักษณ์นำโชคมีท่านปลัดจังหวัดเชียงรายมาในขบวนนะครับ
โอ้นี่ มาหมดเลยเนาะเทศบาลจังไห้
ครับเทศบาล
ท่าน นายอำเภอมาก่อนนายอำเภอต้องมือหน่อยนายอำเภอ
ท่านปลัดจังหวัดครับ
นายอำเภอไหนอ่ะท่านปลัดมาท่านปลัดผู้โสเออ
ท่านปลัดท่านปลัดประเสริฐครับ ท่านปลัดประเสริฐจิตปีชีพครับท่านปลัดจังหวัดเชียงรายครับ
สุดยอด
จากการสั่งออกเมื่อวานนี้นะครับนายอำเภอเมืองเชียงรายเป็นปลัดจังหวัดเชียงรายนะครับท่านประเสริฐจิตปรีชีพและขบวน
วันนี้ร้านข้าวจั๊วทำหมดแล้วเชียงราย
ผู้บริหารจากเทศบาลนครเชียงรายนะครับ ยังเป็นขบวนเกียรติยศของอำเภอเมืองเชียงรายอยู่นะครับ
ป่านต้องชุดนี้อลังการงานสร้าง
ยาวครับขบวนอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ครับ
นี่ของแต้เลยนี่นะ ป่านต้อง โอ้คือ